ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ตรงไปตรงมา ตรงจุด เจาะลึกชัดเจน สถานการณ์ตรงประเด็น
เกาะติดตามข่าวสารทันเหตุการณ์รู้ชัดผ่านเลนส์ทุกเรื่องราว จุดโฟกัสสู่โซเชียลเว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ดับเบิลยู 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 ดอท นิวเซาท์โพสต์ ดอท คอม สื่ออิสระสื่อกลางเพื่อสังคมสะท้อนความจริงชัดเจนตรงประเด็น ประพันธ์ ฤทธิวงศ์บรรณาธิการปลายด้ามขวานชายแดนใต้ รายงาน
หมายข้าวเลยนะ กับพวกที่สั่งได้เดี๋ยวว่าก็ความ ร่วมมือกับเพื่อข้าวไทยเนี่ยต้องจงจัดตั้งมันไม่มา โดยเฉพาะจีนพวกมันไม่มาแล้วมันเป็นแบบบริษัทกับไอ้พวกมันหลับปากนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วินิจฉัยเอง
อืมอืมอืม และเรื่องประเด็นเรื่องลอกวิทยานิพนธ์ ในทางวิชาการ
ประเด็นประเด็นเนี่ย
มีมีร้อง
วารสารเนี่ยวารสารที่เอาไปลงเนี่ยเขาก็ทำหนังสือมาแล้วเขายืนยันว่าเป็นความผิดพลาดของวารสารเอง
อืม อืม อ๋อฮะ
นะครับแล้วการวิจัยวิจัยนิพนธ์ไม่ใช่ผมคนเดียวเป็นรูปแบบของคณะนะครับคณะก็มีทั้งวิจัยในกลุ่มภาควิชาและตอนที่ไปเป็นคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยนะครับแล้วก็ในการนำเสนอเนี่ยก็เป็นการนำเสนอของส่วนของอาจารย์
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะอ่า
นะครับที่เขาเป็น ผู้นำไปเสนอ proceeding เพียงแต่การวิจัยเล่มใหญ่เนี่ยมันเป็นมีชื่อผมอยู่เป็นผู้ร่วมวิจัยลุ่มน้ำนะ
อ๋อฮะฮะอืมอืม
แล้วก็เขาก็ได้ชี้แจงแล้วนะครับส่วนวารสารที่ไปตีพิมพ์แล้วมันซ้ำขึ้นมาเนี่ยวารสารเขาได้ถอดถอนออกจากระบบแล้วเขาได้ชี้แจงทำหนังสือชี้แจงมา
ครับ อืม อืม
แต่ว่า ทีมที่ดูแลเรื่องนี้ก็ไม่ได้เอามาพิจารณาเลยนะครับแล้วก็ไม่ให้โอกาส
อืมอืมอืม ฮะ
ชี้แจงเลยครับ
หลังจากนี้จะเริ่มต้นทำงานยังไงเพราะว่าดูเหมือนว่าจะทำงานท่ามกลางความขัดแย้งที่ยังมีอยู่ระหว่างฝ่ายบริหารกับสภามหาลัย
ครับ ฮะก็ก็ก็ในในส่วนของการทำงานเนี่ยผมก็ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้เข้ามา
อ่าฮะ
ทำงานเป็นอาจารย์ในรั้วมหาลัยเนี่ยครับ
อืม
ทุกคนก็จะรู้กันดีนะครับว่าผมทำงานให้กับอุทิศตัวให้กับมหาวิทยาลัยจริงๆมากกว่าให้กับครอบครัวอีกด้วยซ้ำไปนะครับเช้าจดเย็นนะเสาร์อาทิตย์ต่างๆนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาตลอดสิบปีไม่เคยมีเรื่องราวในในทางเสื่อมเสียของตัวตัวผมเลย
ครับ อ่า อืม อืมอืมอืม
นะครับแต่ว่าประเด็น ในการทำงานพอมาอยู่ในตำแหน่งนี้ประเด็นทางการเมืองการ ไม่เห็นด้วยกับผลประโยชน์หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกต้องเนี่ยก็ก็ทำให้ผมโดนประเด็นต่างๆซึ่งผมยืนยันว่า
อืม
ถ้าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่บอกว่ากล่าวอ้างว่าเราไปคัดลอกผลงานตัวเองหรือก็แล้วแล้วแต่นะครับลองดูเอกสารดู ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องรอบข้างรวมถึงผู้ร่วมวิจัยก็น่าจะจะเข้าใจถ้าถ้าเปิดใจที่จะเข้าใจแล้วก็ให้ความเป็นธรรม
อืม อ่าฮะ อืมก็เข้าใจว่าหลังจากนี้ต้องทำความเข้าใจกับบุคลากรในมหาลัยไม่น้อยแล้วว่าอ่าปัญหามันเกิดซ้ำเกิดซากแล้วก็
ครับ ครับ
ย้อนไปย้อนมาอยู่อืม
ฮะ ครับ จริงๆพวกเราต้องมององค์กรเป็นหลักนะ
อืม
ในการทำงานต้องมองมหาวิทยาลัยเป็นหลักแล้วก็
ฮะ
สิ่งที่มหาวิทยาลัยต้องมองก็คือ นักศึกษา
อืม
ไม่ว่าจะเป็น ระดับนักเรียน ระดับประถมมัธยม
ครับ
ซึ่งเรามีโรงเรียนสาธิตใช่ไหมฮะแล้วก็รวมไปถึงการ
อืม
บริหาร จัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก
ครับ อืม
ผมเชื่อว่าทุกคนที่เป็นนักวิชาการเนี่ยก็มองมุมเดียวกันหมดว่าเราอยากจะพัฒนาการศึกษาซึ่งในวิกฤตขนาดนี้เราก็รู้ว่าจำนวน นักศึกษาเนี่ยมันน้อยลง
อืมครับ
นะการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ในรูปแบบต่างๆที่จะตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้บัณฑิตเนี่ยมันค่อนข้างยากนั้นเราควรที่จะมาพัฒนามหาวิทยาลัยนะครับมาพัฒนาเรื่องของวิชาการ
ฮะ ครับ อืม
พัฒนารูปแบบการให้บริการทางการศึกษารูปแบบต่างๆที่ให้ศึกษาเนี่ยเข้าเข้าถึงตัวมหาลัยได้ง่ายขึ้น
อืม ครับครับ
ในการสร้างสถานการณ์หรือสร้างเงื่อนไขทางการเมืองผมผมมองแล้วว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์กับตัวองค์กรหรือมหาลัยนะ
แต่ฝั่งโน้นก็ก็ยังมีเกมที่จะเล่นอยู่อยู่ดีแหละ
อันนี้ผมไม่ทราบ อันนี้ผมไม่ทราบ
<laughs> อืมโอเคขอบคุณมากครับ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 
ครับนะครับ